จังหวัดพัทลุงร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและเหล่ากาชาดจังหวัดขอเชิญเที่ยวงานกาชาดงานสมโภชพระพุทธนิระโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศและงานของดีเมืองลุง
12-21 มิถุนายนศกนี้ ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุง
ร่วมพิธีสมโภชพระพุทธนิระโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ
ลุ้นรางวัลกับร้านนาวากาชาดและสลากกาชาดการกุศล ชมนิทรรศการของส่วนราชการ การแข่งขันกิจกรรมต่างๆ เลือกซื้อสินค้าโอท็อปคาราวานสินค้าราคาประหยัด ชมการแสดงดนตรีของศิลปินนักร้องชื่อดัง และการแสดงบนเวทีอีกมากมาย
พลาดไม่ได้ 12-21 มิถุนายนศกนี้ เที่ยวงานกาชาดงานสมโภชพระพุทธนิระโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศและงานของดีเมืองลุงที่บริเวณศาลากลางจังหวัดพัทลุง
เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอย